เอาให้ชัด น้ำยาบ้วนปากซอลตรีพลากลั้วกันไว้ห่างไกลเชื้อแบคทีเรีย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกนะครับที่คุณเปรมชัยกนสูตรในฐานะผู้ต้องขังเด็ดขาดคดีล่าเสือดำหลังจากที่ศาลนั้นสั่งจำคุกไปสองปีสิบสี่เดือนไปนอนเรือนจำที่ทองผาภูมิที่กาญจนบุรีเป็นคืนแรกนะครับเมื่อวานนี้เราวิเคราะห์กันไปว่าหลักการหลักเกณฑ์ต่างๆในด้านของการส่งตัวไปรักษาพยาบาลเป็นอย่างไรกันบ้างวันนี้มีความคืบหน้าสำคัญเพราะว่าทางด้านของท่านรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะครับท่านรองธวัชชัยชัยวัฒน์เนี่ยบอกว่า เอ่อเบื้องต้นเมื่อคืนนี้คุณเปรมชัยมีอาการเครียดแล้วก็นอนไม่หลับอยู่บ้างแต่ว่ารับประทานอาหารอ่อนได้ แพทย์ประจำเรือนจำเนี่ยนะครับก็ตรวจสอบเบื้องต้น อาการของคุณเปรมชัยนะครับมีทั้งภาวะโรคเบาหวานความดันโลหิตโรคหัวใจไขมันพอกตับต้อกระจกแล้วก็โรคอื่นๆคือรวมๆแล้วประมาณสักเจ็ดโรคด้วยกันนะครับแต่ณตอนนี้ณตอนนี้นะ ทางแพทย์ให้คำวินิจฉัยว่าคุณเปรมชัยยังไม่จำเป็นต้องออกไปรักษาตัวนอกเรือนจำเพราะว่ายังอยู่ในอาการที่คือเจ้าตัวเนี่ยพกยาเข้าไปด้วยเมื่อวานนี้เล่าให้ฟังคือคุณเปรมชัยพกยาเข้าไปด้วยดังนั้นยังไม่จำเป็นนะครับ ส่วนเรื่องของอาการที่ดวงตาเกิดขึ้นจากการไปผ่าตัดต้อกระจกก็มีการระคายเคืองบางส่วน ย้ำว่า อย่างที่บอกไปขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของแพทย์ที่เรือนจำแล้วก็ถ้าเกิดว่าจะต้องใช้การส่งตัวไปจริงๆเนี่ยก็ต้องเรียนไปที่ผบ.เรือนจำ และต้องไปโรงพยาบาลรัฐก่อน โรงพยาบาลรัฐเสร็จปุ๊บถ้าเกิดว่าไม่ไม่เพียงพอนะครับก็ต้องใช้ดุลยพินิจของหมอทีมแพทย์ แล้วก็รายงานไปที่ผบ.เรือนจำเพื่อที่จะส่งตัวไปโรงพยาบาลเอกชนถ้าเกิดเป็นแบบนั้นนะครับนี่เป็นเอกสารชี้แจงที่เกิดขึ้นจากทางกรมราชทัณฑ์ณวันนี้ยังอยู่ที่เรือนจำที่ทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีด้วยทีนี้ขึ้นไปที่บุรีรัมย์กันบ้างความคืบหน้าที่เราตามกันให้เรื่องนี้นะครับหลังจากที่ประกันยังมิได้จ่ายเงินค่าสินไหมทดแทนให้กับน้องหญิงครอบครัวน้องหญิงประมาณ สองจุดห้า ล้านนะครับแต่ปรากฏว่าวันนี้ครบรอบหนึ่งร้อยวันคุณพ่อคุณแม่ทำบุญครบร้อยวันหลังการเสียชีวิตของน้องหญิงครับ
หมดเลยหมดหมดโศกเฮ้ยจะได้หมดแล้วหมดเฮ้ยหมดหมดโศกแล้วหมดแล้ว
นี่ครับเป็นนาทีที่ชาวบ้านคุณพ่อคุณแม่นะมาผูกข้อไม้ข้อมือให้กำลังใจ ผูกข้อไม้ข้อมือให้กับคุณพ่อคุณแม่ของน้องหญิงนะครับ หลังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับการสูญเสียน้องไป แล้วทุกคนก็รู้ข่าวและเขายังชั่วเมื่อคืนเราก็นำเสนอไปแล้วนะครับว่าที่สุดแล้วนั้นประกันเขายอมจะจ่ายค่าสินไหมทดแทน สองจุดห้า ล้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางฝากฝั่งของคุณพ่อนะครับบอกว่าครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วไม่ต้องดิ้นรนไม่ต้องต่อสู้กังวลอะไรอีก เดี๋ยวเตรียมจะนำเงินที่ได้รับจากบริษัทประกันนั้นเนี่ย ทำบุญร้อยวันให้กับลูกสาว รวมไปถึงตั้งใจ ที่จะซื้อกล้องวงจรปิดมอบให้สภ.กระสังหนึ่งชุด น่าสนใจนะ
และขอ
เพราะมองว่ามีความจำเป็นใช้เป็นหลักฐานทางคดีได้
ดร สิทธิพลทวีชัยการเลขาคปภ
นี่คือสิ่งที่คุณพ่อฝากเอาไว้ครับ
จังหวัดก็เลยคิดว่าก็อยากจะทำบุญให้ลูกสาว อยากจะขอบริจาคกล้องวงจรปิดให้แก่สพอกระสัง จำนวนแปดตัวแปดกล้องนะครับเพื่อเพื่อเพื่อ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมเพื่อเป็นประโยชน์ต่อชุมชน เพื่อท่านใดมีปัญหาหรือประสบปัญหาแบบผมตรงนี้ก็อาจจะเป็น หลักฐานหรืออะไรก็ได้นะครับที่ที่จะมาดูตรงนี้ได้และก็จะได้ให้ความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่ายคือตรงนี้
ย้ำต่อไปนะครับว่าทางบริษัทประกันนั้นก็เตรียมที่จะจ่ายเงินให้คืออาคเนย์เขายืนยันแล้ว สองจุดห้า ล้านบาทเขาจะไปจ่ายให้กับครอบครัวน้องหญิงที่คปภ.
บุรีรัมย์ท่านพร้อมพันธ์ลีเลิศ
บุรีรัมย์ในวันพรุ่งนี้ตอน สิบโมงเช้า
แล้วก็ท่าน
ทีนี้ถามว่าจบไหมหรืออีกส่วนหนึ่งนะ
ด็อกเตอร์ สิทธิ
คดีความที่ทางบริษัทได้แจ้งความกับตำรวจสภ.
สิทธิพลทวีชัยการเลขาคปภ
กระสัง กล่าวหาคนขับรถเบนซ์เอาไว้นี่นะครับ
จังหวัด ต้องขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างมากนะครับที่ให้ความสำคัญ
อันเนี้ยยังไม่ได้การถอนแจ้งความแต่อย่างใดนะเดี๋ยวรอความชัดเจนจากทาง
และให้ความเป็นธรรมตรงนี้
ตำรวจต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้นในคดีความที่มันงอกออกมาอีกจุดหนึ่งด้วย
และขอขอบคุณ
วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่ทางธกสนั้นเริ่มโอนเงินให้กับพี่น้องชาวนานะครับที่อยู่ในโครงการประกันรายได้จากการปลูกข้าวด้วยแล้วที่สุดแล้วท่านนายกก็ลงพื้นที่ไปที่สุพรรณบุรีแล้วก็มีคนมาต้อนรับมากมายนี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นในบางช่วงที่อยากให้ดูกันครับ
พี่น้องที่เคารพส่งเสียงหน่อย ดังๆ
นี่ครับก็ตะโกนดังๆดังๆนะมีการนำนะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่สุพรรณหลายท่านคุณท็อปวราวุธก็มาจริงๆอ่ะชาวบ้านก็มากันเยอะนะครับวันนี้ไปเป็นประธานคือไปมอบเงิน ตามมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวแล้วครับโครงการประกันรายได้นั่นแหละ ฤดูกาลปี หกสี่ หกห้า แล้วก็มีเสียงตะโกนต้อนรับท่านนายกนะนี่นี่ ที่เห็นก็คือซ้ายมือที่คุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีคลัง ขวามือนั้นคุณท็อปวราวุธตรงกลางที่ข้างๆท่านนายกคือบิ๊กป๊อกไปด้วยพี่น้องหนึ่งปอ แล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นที่เริ่มต้นแจกเรียบร้อยนี่นะครับ ท่านนายกก็เดินพบปะประชาชน แล้วก็มีบางช่วงที่ได้เปิดใจเอาไว้ถึงเรื่องการปลูกข้าวเรื่องการให้หลักประกันที่พี่น้องเกษตรกร ในบางช่วงที่อยากจะอันนี้นี่นี่นี่ครับ คุณประพัฒน์นะนี่คือคุณประพัฒน์นะโพธสุทนนะเสียงแกใช่ไหม เสียงคุณประพัฒน์นะ อ่านี่แหละครับเสียงที่บอกต้องดังดังดังนี่แหละครับอ่ะทีนี้ฟังบางช่วงดูว่าท่านนายกว่าอย่างไรหลังการแจกเงินเรียบร้อยครับ
สิ่งแรกที่ผมนึกถึงเมื่อมาถึงเมืองนี้ก็คือ เพลงเลือดสุพรรณมาด้วยกันไปด้วยกันเลือดสุพรรณถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้เกิดสุพรรณบุรีแต่ผมเกิดในประเทศไทยทีวีโทรทัศน์ก็ดูก็มีนะที่เป็นแบบอย่างให้กับท่านได้ที่เขามีพื้นที่น้อยเขาเคยทำนา นะตอนนี้เขาลดเปลี่ยนจากทำนามาทำอย่างอื่นแทนนะความเสี่ยงลดลงและรายได้ก็เพิ่มขึ้นเราไปดูเป็นตัวอย่างกันแล้วกันนะเราคงบังคับท่านไม่ได้แต่ขอว่าให้ทุกคนติดตามเพราะมันมีความสำเร็จเกิดขึ้นมาแล้วไง บางทีเราไม่ได้ดูคนอื่นเราก็ทำแบบเดิมดูข้างๆดูนาข้างๆดูบ้านข้างๆมันก็เป็นอยู่อย่างเงี้ย มันต้องยกระดับทั้งหมดขึ้นมา
เป็นเสียงคุณประภัสนะครับตะโกนดังมากๆเลยแล้วที่สำคัญคือว่ามันมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับการฉีดวัคซีนหลังจากคุณยายท่านหนึ่งอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับที่แกไปฉีดวัคซีนมาแล้วได้สามวันปรากฏว่าเริ่มมีอาการทรุด ทรุดและต้องเข้าห้อง ไอ ซี ยู ด้วยหลังจากนั้นเนี่ยคุณยายนั้นเสียชีวิตนะครับ แสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งด้วยแต่ว่าทีมข่าวเราไปตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เพชรบูรณ์ครับ วันนี้เนี่ยมีการจัดงานศพ ซึ่งร่างของคุณยายเนี่ยนะครับก็ถูกนำไปเผาแล้วก่อนหน้านี้นะ แต่ว่าแต่ว่า หลานของคุณยายเล่าให้ฟัง ก่อนที่คุณยายจะเสียชีวิตเนี่ยแกไปฉีดวัคซีนได้สามวัน เริ่มมีอาการหนาวสั่นเหมือนเป็นไข้เริ่มหายใจไม่ออก ก็ไปโรงพยาบาลใช่ไหมครับไปอยู่ห้อง ไอ ซี ยู ด้วย แต่จังหวะที่หลังจากที่คุณยายเสียชีวิตนะ กำลังเตรียมพิธีสวดศพอยู่ โรงพยาบาลเนี่ยโทรมาแจ้งว่าคุณยายติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วในงานศพเนี่ยไม่ได้มีการเตรียมกันเพราะว่าตอนนั้นไม่ทราบว่าคุณยายนั้นติดเชื้อด้วย แต่ว่าญาติญาติ อันนี้ญาติมารับศพแล้วแต่ว่าญาติญาติเนี่ยก็ ก็ยังคาใจอยู่ในบางช่วงนะครับว่าที่สุดแล้วเนี่ยเป็นเพราะโควิดหรือเป็นเพราะวัคซีนกันแน่ครับ
แต่วันนั้นเขาก็เขาก็ไม่กล้าเนาะเขาเหมือนเขากลัวค่ะเขาก็ไม่ไม่มาเลยไม่มา
เขา อ๋อเขาก็กลัวไม่มาร่วมงาน
ก็มีแต่แค่ญาติใกล้ๆที่เขาเข้าใจเขาก็งงกันว่าทำไมยายไปรักษายายเพราะ ผลข้างเคียงจากฉีดฉีดวัคซีนทำไมตายเพราะโควิดเขาก็งงกัน
ล่าสุดสาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับก็บอกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะเป็นเกิดเพราะความผิดพลาดและก็ความบกพร่องแต่ยืนยันนะครับว่าคุณยายติดเชื้อโควิด สิบเก้า จริงคุณหมอบอกนะเป็นการติดเชื้อก่อนเข้ารับการรักษาด้วยอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นล่าสุดและก็ยืนยันโดยทางสาธารณสุขจังหวัดแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ช่วงหน้าสำคัญมากจริงๆนะครับถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ว่านับถอยหลังสู่การเลือกตั้งผู้ว่ากทมเนี่ยวันวันยังไม่ได้กำหนดนะแต่ช่วงหน้าผมจะกลับมาดูวันนี้มันมีความเคลื่อนไหวไปเปิดสามแคนดิเดตสำคัญสามคนนี้ใครบ้างที่เป็นว่าที่ผู้สมัครแล้วจริงหรือเปล่าเจ้าตัวตัดสินใจแล้วหรือยังติดตามช่วงหน้าครับ เอาให้ชัด ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ